โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเว็บ iPlanet Online นะครับผม เว็บนี้เป็นเว็บที่ว่าสามารถหาเงินให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม เป็นเว็บดีๆหนึ่งเว็บนะครับผม ก็เป็นเว็บตอบแบบสอบถามนะครับผม rate ของมันนะครับผม rate ของมันอยู่ที่ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนเงินสด เรามาดู rate ของมันนะครับ มันจะมี สองพันห้าร้อย คะแนน เราจะได้ ห้าร้อย ห้าพัน จะได้ หนึ่งพัน บาท ซึ่งถ้าจะให้มาดู rate ของการตอบนะครับผม ห้าร้อย เลยนะครับ ร้อยเลยนะครับ คิดดูดิ ถ้าได้ ห้าร้อย ห้าครั้งอ่ะ ก็ได้ละ ห้าร้อย ดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับเว็บอันนี้นะครับผม สำหรับที่ว่าใครจะต้องการสมัครนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งทิ้งลิงก์เสร็จปุ๊บ เพื่อนก็กดสมัครได้เลยนะครับผม สะดวกเลยนะครับผม ก็เมนูมันก็จะมีไม่เยอะมาก ปุ๊บ เราเข้าทำแบบสอบถามเสร็จ ถ้าตรงตามเงื่อนไขปุ๊บ เราได้แน่นอน เราได้จะมีด้วย มันจะบอกด้วยว่ากดตรงนี้ มันจะบอกว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผม มีล็อกอินก็ได้ตังค์นะครับ ล็อกอินก็ได้คะแนนนะครับผม ตอนนี้ผมทำมาได้ แปดร้อย แล้ว เดี๋ยวถ้ามันถึง สองพันห้าร้อย เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูเลย ว่ามันได้ไม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับผม ว่าอยากจะมาแนะนำเว็บที่ว่าสร้างรายได้ในช่วงโควิดกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยฮะ iPlanet Online นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เพื่อนข้างล่างนะครับผม สามารถเข้าไปทำได้ เว็บนี้ดีจริงๆครับ มีเรทบอกด้วยเห็นไหมลงทะเบียนอ่ะได้ร้อยหนึ่งละร้อยสามสิบละ แบบสอบถามเนี่ย แนะนำเพื่อนอ่ะ ใครมีเพื่อนเยอะก็แนะนำไปนะฮะ นี่โบนัส คะแนน สอบแบบสอบถามด่วน แบ่งปันข้อมูล จับฉลาก อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจอย่าลืมกดสมัครข้างล่างนะครับผม คลิปนี้ผมไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย